ถ้าองค์เทพมาทับเนี่ยมันจะมาสั่นมันจะเป็นคาดเดิม คาดเดิม นี่ ใจความเดิมมันมาแข็ง
วอนดาวบนฟ้าช่วยพาหัวใจ ให้หายความมืดมน
แต่อู้ว่าดู
นำทางใจฉันที่มันมืดมน
มันก็จับอยู่นะ
เจอรักเสียที ขอหนึ่งคนนั้น โอบกอดฉันในคืนเหน็บหนาว คืนแห่งความเหงา ไม่อยากหนาวหัวใจ อยากอบอุ่นกายในคืนแห่งรักใครสักคน โยนไฟรักมาใส่ฉัน โอ้ เผาใจเผาใจเผาใจ ให้คลายหนาวกาย คืนที่ฉันเหงาใจ รอใครคนนั้นช่างนานเหลือเกิน เหมือนเขายิ่งห่าง ทางเดินความรักเส้นทางหัวใจ คลายฉันมืดมน ขอหนึ่งคนนั้น โอบกอดฉันในคืนเหน็บหนาว คืนแห่งความเหงา ไม่อยากหนาวหัวใจ อยากอบอุ่นกายในคืนแห่งรักใครสักคน โยนไฟรักมาใส่ฉัน เผาใจเผาใจเผาใจ ให้คลายหนาวกาย อยากอบอุ่นกายในคืนแห่งรักใครสักคน โยนไฟรักมาใส่ฉัน เผาใจเผาใจเผาใจ ให้คลายหนาวกาย
ถ้าไปเชียงไก่ก็สวย
คืนที่ฉันเหงาใจ
แล้วเพิ่มให้เขาแต่มาแหละ
เมื่อไรจะเจอรักสักที เหนื่อยใจ
ลูกเป็นกำลังจะลงนี้เนาะ
ปลายอุโมงค์ที่แห่งนั้นฉันพอจะมีหวังมีบ้างไหมไฟแห่งรักนำทาง
ขออนุญาต
หัวใจ
ไปที่บ้านเกิดก่อนกล่อง ถอนออก
อยากอบอุ่นกายในคืนแห่งรักใครสักคน โยนไฟรักมาใส่ฉัน เผาใจเผาใจเผาใจ ให้คลายหนาวกาย อยากอบอุ่นกายในคืนแห่งรักใครสักคน โยนไฟรักมาใส่ฉัน เหงาใจเหงาใจ มีไหม สักคนรักจริง ทำให้เหงาฉันคลาย
ใส่ ECU ง่ายๆมันต้องอันนี้เพราะอันนี้มันจะ
อ๋อที่ว่าเสียบปลั๊กเอานั่นน่ะ
อันนี้มันจะต้องไปพ่วงกับตัว speed sensor ไง
อ๋อก็อาจจะ
เพื่อควบคุมความเร็วไงทำให้บางทีมันอาจจะเพี้ยนก็ได้
อ๋อ ที่นี่ก็ส่ง
อาจจะจูนน้อยๆเพราะว่ากล่องนี้มันจูนมากับกล่องนี้ไง
อ๋อมาเคลือบเลยเหรอ
เออ
มาคิ้ว
คิว
สูงกันนะนี่
กล่องคิว
นี่ก็สูงแต่ดี
แต่ว่า ตอนอัดขึ้นดอยอันเนาะ เปลี่ยนที่เบอร์2นะแล้วก็อัน ไฟขึ้นอยู่ๆมันก็หายไปคนเดียว
แล้วมันยังเป็นเบอร์สองอยู่นะ
หรือว่าปิดกล่องนี่ หรือว่าปิดกล่องนี่มันก็เลยหาย นี่ใจกับกล่องพุ่นไปได้
ต้องไฟฟ้าเดียว
ไททันสีขาวนะครับ จอดอยู่ข้างทางด้านขวามือเขานะครับ
ด้านล่างไม่ได้ขี่เครื่องอยู่